เมื่อวานเพิ่งพูดถึงอิตาลีว่า
โอ้โห
ช่วยทำตัวให้มาตามนัดหน่อยนะ
มันเหลือเชื่อ คือก่อนหน้านี้อิตาลีกับการเอากัตตูโซ่มาคุมเนี่ยนะครับ มันก็พลิกล็อกมารอบแล้วนะ คนแบบดูถูกกัตตูโซ่มากเลยแบบโอ้
อืม
เป็นกุนซือสโมสรตัวไล่ออกเลยนะเขาก็ดีมาต่อเนื่องเนาะ แต่แบบผมกำลังมองว่าฮาแลนด์นะครับเขา บารมีเขาอะเดินแล้วเหมือนดราก้อนบอลอะตอนเนี้ย
เออเหมือนแบบมันมีมันมีพลังซุปเปอร์ไซย่าแบบเดินไปไหนคนก็ไม่กล้าเข้าใกล้
เออ โหแล้วมันมันส่งผลจริงๆนะครับคือเมื่อวานเนี้ยมันเป็นเกมที่พลิกล็อกมากพลิกล็อกไม่ใช่แค่
อืม ค่ะ
สี่หนึ่ง นะครับที่อิตาลีแพ้นอร์เวย์นะครับ
อืม
แต่ว่า เอ่ออัสซูรี่นี่ขึ้นนำก่อน
ใช่
แล้วการที่อิตาลีขึ้นนำก่อนเนี่ยปกติแล้วคาเตเนโชเนี่ยมันมันโด่งดังมากใช่ไหมแต่อาจจะไม่ค่อยเกิดในยุคของกาตูโซ่เท่าไหร่หรอกครับ ประเด็นคือ นาทีเจ็ดสิบกว่าแล้วมั้งครับ แล้วก็มาโดนตีเสมอนะครับ ซึ่งลูกแรกเนี่ย ผมดูไฮไลท์แล้วผมแบบดูย้อนสามรอบทำไมดอนนารุม่าโดนยิงเสาแรกได้ยังไงอ่ะโอเคบอลฉลับ หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็อย่างที่ผมบอกครับดราก้อนบอลลงครับเออร์ลิงฮาแลนด์กดสองประตูครับ แล้วก็มี นักเตะของวูฟบูลาเซน สามเอ่อสามหนึ่งและสี่ประตูต่อหนึ่งครับทำให้อิตาลีแพ้เละเทะ อย่างเหลือเชื่อ
อืม
นะครับเอ่อ กลายเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยคือต้องไปลุ้นรอบเพลย์ออฟแทนนะครับ
ใช่ แล้วมันน่ากลัวตรงที่อิตาลีอ่ะ คือ <laughs> กลัวจะไม่ได้ไปเอาเนี่ย
เคยเบี้ยวมาแล้วไงใช่ไหม
เออ